เมื่อวานนี้นะคะมีเรื่องราวบอกว่าที่บอกว่าเจ้าชายแฮร์รี่
อืม
ขอเดทเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์
อ่า
ซึ่งเธอก็ปฏิเสธไปนะวันนี้มีข่าวเจ้าชายแฮร์รี่อีกแล้ว
ใช่ครับแต่ว่ามาพร้อมกับเจ้าฟ้าชายชาลส์นะครับทั้งสองคนนี่ร่วมกันนะครับพิธีในพิธีรำลึกถึงทหารอังกฤษครับ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยค่ะ กับข่าวแรกเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าร้อนนะคะ อาหารที่เข้ากับหน้าร้อนที่ดีที่สุดตอนนี้ก็ข้าวแช่ค่ะ แล้วก็เข้าเทศกาลข้าวแช่แล้วนะคะ บ้านมณีมนชานะคะ ของคุณสุมาณีก็มีการจัดเทศกาลนี้ด้วยล่ะค่ะ ทำต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ จนกลายเป็นประเพณีของบ้านมณีมนชาไปแล้ว กับเทศกาลข้าวแช่ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงทุกเดือนเมษายนของทุกปี ซึ่งในปีนี้นะคะ คุณสุมาณีคุณเกษมก็จัดอาหารเป็นเมนูข้าวแช่ข้าวเหนียวมะม่วงชากาแฟ ไว้ต้อนรับเพื่อนๆที่จะทยอยเดินทางมาเยี่ยมบ้าน โดยเปิดต้อนรับกันถึง 3 วันตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 เมษายนพ่วงด้วยช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของเดือนเกิด แขกที่มาก็เลยจะมีของติดไม้ติดมือมาให้ตลอด แต่เป็นเจ้าตัวเองที่กลับไม่ชอบให้พูดถึงวันเกิดซะเองเลยล่ะค่ะ
อ๋อไอ้วันเกิดดิฉันไม่ได้ถือเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะเนี่ยค่ะก็ไปทำบุญตามนะคะอะไรทำบุญทำกุศลไปเนี่ยนะคะที่จริงก็ลืมไม่อยากคิดถึงวันเกิด <laughs> เพราะวันเกิดทีก็แก่ขึ้นอีกเรื่อยนะคะอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ได้ให้อะไรตัวเองเป็นพิเศษนะคะก็อยากจะ เห็นพอรู้สึกว่าพอวันเกิดแล้วโอ้มันเพิ่มขึ้นอีกปีเราก็นะคะ เหลือชีวิตมันก็น้อยลงน้อยลงนะคะพยายามจะ จัดอะไรให้มันชีวิตนะคะให้มันเรียบร้อยไปเวลาเราจากไปแล้วจะได้คนข้างหลังก็จะได้ไม่เดือดร้อนหรือว่ายุ่งยากอะไรเงี้ยนะคะก็พยายามจัดชีวิตเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะกลัวว่าเดี๋ยววันหนึ่งตื่นขึ้นมาอ้าวเกิด มือเขียนไม่ได้ซะแล้วหรือว่าอ้าวเกิดพูดไม่ได้ขึ้นมาหรือหลงไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็พยายามค่ะจะจัดการกับบริษัท3บริษัทที่ยังต้องนะคะ active อยู่อะไรเงี้ยแต่จะไม่ได้เลี้ยงเนื่องในวันเกิดนะคะเลี้ยงก็ทุกปีก็คล้ายๆที่ท่านไม่เคยฉลองวันเกิดนะนอกจากจะเมื่อวันเกิดก็ไปทำสังฆทานนะคะ9องค์ที่จุฬาเนี่ยเขามีสถานที่ให้นั่นแล้วก็มีนิมนต์พระมานะคะอะไรไปทำสังฆทานแล้วก็เอาปัจจัยไปถวายพระป่วย80เตียงนะคะอะไรเงี้ยให้เกินอายุหน่อย ค่ะก็ทำแทบจะทุกปีอะค่ะค่ะไม่มี อะไรไม่มี อะไรที่ มีธุระอะไรนะคะสำคัญอะไรนะคะก็หน้าร้อนนี่ก็พยายามเลี้ยงข้าวแช่ค่ะพยายามจะให้ยังเป็น ทานไทยๆนะคะซึ่งสมัยนี้ข้าวแช่ก็หาทานยากนะคะแล้วพอดีจังหวะอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็รู้สึกทุกคนจะ enjoy พอดีบ้านเล็กกันนะคะเลี้ยงได้ทีก็30คนเลี้ยงมากกว่านั้นก็ได้แต่ไม่อยากจะให้มัน เยอะเกินไปนะคะแล้วก็จะคุยกันไม่ทั่วถึงด้วยค่ะค่ะ ส่วนใหญ่ก็มาเนี่ยค่ะใครอยากจะมาก็มาทานข้าวกันมาอะไรเนี่ยนะคะเนี่ยเดี๋ยวฉันก็เอานักดนตรีมาเนี่ยทุกคนก็ชอบร้องเพลงนะคะเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงกันอะไร เนี่ยปีนี้ยังไม่ได้เต้นรำกันนะคะเป็นการออกกำลังเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรกันแล้วไปก็สนุกสนานอยู่กับเสียงเพลงคุยกันไปหาอะไรอร่อยๆทานแล้วก็ไปเต้นรำกันไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้ดิฉันเต้นมา22ปีแล้วค่ะหาไม่นับตอนสมัยที่ยัง สาวๆนะคะ นี่เขาเต้นเพราะฉะนั้นทุกสเต็ปก็บอกมาเลยครับเพลงขึ้นก็เต้นได้หมดแต่เดี๋ยวนี้ก็หันไปร้องเพลงเยอะเหมือนกันค่ะก็สนุกไปอีกแบบนึงค่ะก็มีค่ะมีอย่างสมมติว่าอะไร เพลง Sentimental Reason นะคะ Crazy หรือ La Vie en Rose อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ยไม่มีดนตรีอยู่ห้องโน้น
วันนี้จะมีโอกาสได้เห็นร้องเพลงด้วยไหมคะ
ฮะก็นักดนตรีคอยอยู่แล้วเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วค่ะอยากจะร้องอะไรก็ได้แค่เพลงขึ้นก็อยากจะเต้นเลย
แหมสักวันหนึ่งอยากจะมีโอกาสไปร่วมรับประทานอาหารที่บ้านคุณสุมาณีบ้างเลยนะคะ สงสัยจะคัดสรรมาอย่างดี